เจ้ากบน้อยกับบ่อแห่งความฝัน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าลึกอันเงียบสงบ มีบ่อน้ำเล็กๆอยู่บ่อน้ำหนึ่ง ในบ่อน้ำนั้นเย็นใสและนิ่งราวกับกระจก รอบๆบ่อเต็มไปด้วยดอกไม้หลากสี มีนกตัวเล็กๆที่ขับขานเสียงเพลงไพเราะ แต่ในบ่อนี้ มีสิ่งมีชีวิตเล็กๆตัวหนึ่งที่ไม่เหมือนใคร เจ้ากบชื่อว่า ปูนปูน ปูนปูนเป็นกบที่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ แม้จะตัวเล็กแต่จิตใจของเขานั้นยิ่งใหญ่กว่าบ่อนี้เสียอีก สักวันหนึ่ง ฉันจะไปทะเลให้ได้ ปูนปูนบอกกับเพื่อนๆ ที่อยู่ในบ่อเดียวกัน เพื่อนกบพากันหัวเราะเยาะ ทะเลเหรอ มันอยู่ไกลเกินไปสำหรับเจ้ากบตัวน้อยอย่างเจ้านะ ปูนปูน ใช่แล้วแหละ อยู่ที่นี่ดีแล้ว ปลอดภัยสบายจะกระโดดไปไกลทำไม แต่ปูนปูนไม่ยอมละทิ้งความฝัน เขาเริ่มฝึกกระโดดไกลในแต่ละวัน ฝึกว่ายน้ำทวนกระแส และปีนป่ายก้อนหินสูง แม้จะเหนื่อยยากแต่เขาก็ไม่หยุด เพราะในใจของเขานั้นมีภาพของทะเลที่กว้างใหญ่อยู่เสมอ วันหนึ่งฝนตกหนักมาก จนบ่อเกือบจะล้นออกมา น้ำจากลำธารไหลแรงพาเจ้ากบน้อยลอยจากบ่อไปไกล เขาตื่นตกใจ แต่เขาก็กลับรู้สึกเหมือนโชคชะตาจะเปิดทางให้ นี่เป็นโอกาสของฉัน ปูนปูนตะโกนในใจขณะที่ล่องลอยไปตามสายน้ำ เขาถูกพัดผ่านทุ่งหญ้าใหญ่ ป่าไม้และหมู่บ้าน จนในที่สุดเขาก็มาถึงชายฝั่งทะเล เมื่อเห็นทะเลครั้งแรก ปูนปูนถึงกับอ้าปากค้าง สีน้ำเงินสุดลูกหูลูกตา คลื่นซัดมาเบาๆ มีกลิ่นเค็มและเสียงลมพัด เขากระโดดขึ้นบนโขดหินและมองไปรอบๆด้วยหัวใจที่พองโต ในที่สุดฉันก็ทำได้แล้ว ขณะที่กำลังชมทะเลด้วยความสุข ปูนปูนก็พบกับเต่าทะเลตัวยักษ์ชื่อว่าโกมิด เจ้าเต่าฉลาดเล่าเรื่องของทะเลอันไกลโพ้นให้เขาฟัง เขาชื่นชมความกล้าหาญของกบน้อย แม้ว่าเจ้าจะตัวเล็กแต่ใจของเจ้านั้นใหญ่ดังมหาสมุทร โกมิดกล่าว หลังจากใช้เวลาสำรวจทะเลอยู่หลายวัน ปูนปูนตัดสินใจว่ายทวนทางน้ำกลับบ่อของตนเพื่อแบ่งปันเรื่องราวที่เขาพบเจอให้กับเพื่อนๆ เมื่อเขาถึงบ่อน้ำ ทุกคนต่างมองเขาด้วยความประหลาดใจ เจ้าไปจริงๆนะหรือ แล้วมันเป็นยังไง ปูนปูนยิ้มและเล่าเรื่องการผจญภัยของตน พร้อมกล่าวด้วยว่า บางครั้งพรมแดนที่แท้จริงไม่ได้อยู่ระหว่างระยะทาง แต่อยู่ที่ความกล้าในใจเราต่างหาก ถ้าเรากล้าที่จะฝัน เราจะก้าวออกไป โลกทั้งใบก็เปิดกว้างให้เรา ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ ความฝันอาจดูไกลจนเกินเอื้อม แต่ถ้ามีความกล้าและความพยายาม แม้กบตัวเล็กๆก็สามารถเห็นมหาสมุทรได้